โอเคครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับโมครับ ที่เดิมมาแหละ ว้ายตอนนี้เราก็ได้วางเท่าที่ผมมาแล้ว แล้วผมก็ขอกลับบ้าน ซึ่งระยะทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ไม่ใช่ไม่ใกล้เลยครับ โอเค โอ้ ช่างหายากเสียเหลือเกินนี่ทำไมเราไม่เอาเบสบูไปด้วย ช่างเถอะเอ้ยยาทนไฟ เราเอาอะไรออกดี อ๋อเรนเจอร์เอ้ย โอเคเราถึงเวลาตัดสินปัญหาของเราเดิร์ด ถึงแม้จะมีน้อยนิดก็เถอะ ไกลมา เบดวูดอยากได้นอนแล้วเบดวูด เบดวูดมา ประดับตกแต่งหน้าบ้าน สวยกว่าดอกไม้อีก โอเค โอเคต่อไปนี้เราก็มา เดี๋ยว ตอนนี้ ผมได้ทำการจัดพิกัดมาแล้ว ลบเลยเหรอ ลบเลยเหรอ กูมาลบเลยเหรอ เอ้า เกือบบอกนะกู ขี่อ้อม นี่คือผมมาทางนั้นไม่ใช่เหรอ ขี่อ้อมก็ไม่บอก ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงแหลก ทำไมมันถึงแหลกอย่างนี้ เพราะผมใช้ม้าขี่ไปแล้วมันวิ่งเร็ว เฮ้ยม้าคาเช่ โอ้ป่าคาเช่ ใช่ไหมถ้าผม จำชื่อไม่ผิดมันน่าจะเรียกว่าคาเช่นะ อ๋อแหลก เอาไงดีอะ เอาแป๊บ ช่างเถอะ เอาจะกิ่งมันมาแล้วเอาไปปลูกต่อ โอ้ยมาครั้งนี้รู้สึกว่าได้เยอะเหมือนกัน โอ้หนักใจทิ้งอะไรอีกดี ไม่รู้นะออกเสียงว่าไง ฟอกิ่งหน่อย ทิ้งเดินไปหมดแล้ว เดินมาต่อตัว ทำไมมันไม่ให้กิ่งเราเลย แป๊บ เอเชียคาเอเชียอะไรจำไม่ได้ ขอหน่อยขอหน่อยเอ้ยได้แล้วไปก็ไป เฮ้ยม้าเราใจร้ายจริงๆเอ้ยจะ เอาอะไรเก็บเตียงดี หนักใจหนักใจ bucket water เบบูอยากเก็บไว้ดิอยากเก็บฮะ bucket water เต็มตอนนี้เอามาเก็บ หนักใจ โอ เคครับก็ขอ พักคลิปกลับบ้านนะครับ เย้ โอเคครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ไกลยังไม่โผล่มาไกลเลย ผมก็ เจอบ่อลาวาที่ถูกแกะเผา น่าสงสารแกะสิ้นเหลือเกินไอรอนไม่สน ตอนนี้เรา ของเต็มตัว แล้วตอนนี้เราต้องไป ติดลบเลย โอเคแล้วก็ ไปเลยแล้วกัน นึกว่าพีระมิด โอเคครับ งั้นผมก็พักคลิปก่อนดีกว่าเฮ้ยตกใจหมด โอเคผมก็กลับมาเนื่องจากมีปัญหาคือผมเดินผิดทาง แล้วก็เจอบ่อลาวาอีก เดินผิดทางตอนนี้เราเดินมาไกลประมาณ800กว่าบล็อก เราต้องไปนะพิกัด x เท่ากับ4เอามากู ม้าแดกอะไรวะ แครอทมึงแดกไหม มันไม่แดกแครอท โอเค เกาะม้ากูไม่เป็นไร แล้วกลับบ้านแล้วมันให้เปลี่ยนให้มันไปใส่เกาะเพชร มันมีเจอเกาะม้าเกาะเพชรเกาะเหล็กครบแล้วอ่ะ เอ้ย กี่โมง ตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วเฮ้ยทำไมตรงนี้มันโล่ง เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ เฮ้ยภูเขาแรก เฮ้ยตรงนี้มันโล่งขอโดดดูวิว เห็นไหมล่ะวิว ขึ้นภูเขานี่เลยแล้วกัน แหลกชิบหายวายวอดไม่รู้เป็นไกล <gasps> สีเขียวหวังมานาน ตอนนี้ก็เหลือ400กว่าบล็อกแล้วครับ ไม่ถึง <gasps> โอ้ ผิดทางแล้วน้อง เรามีวีด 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 ไปแม่ง กูว่าแล้วทำไมเลือดกูลดด้วยวะ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะบักอืด โอ้ย ไอ้นี่ผมเจอโคตรเยอะแล้ว ไบโอมนี้เจอโคตรบ่อย <coughs> แซดนี้เท่ากับ5โอ้โหเราต้องไปแนวเฉียงนะ ตรงนี้ภูเขาเส้นผมบอก ว่าแล้วลดครึ่งหลอด อย่างอึด ไปเถิด กลับบ้านได้กินข้าวเป็นบล็อกเลย เสียสเกล ไปเถิดทำไมมัน ช่างแหลกจัง เรียบร้อยเจอติ่งอะไรหมา ผิดหวัง เนาะ ลืมเอากระดูกมา ทิ้งเลยดิ ว่าสุดท้ายคนเดินเหรอ ดอก เอาไงดี เก็บไว้ดีไหม ไม่เก็บหรอก หมาเอาไงดีอ่ะ ไม่ได้เอากระดูกมาไม่มีกระดูก ตั้งแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงสเกลนะ กระดูกเป็นบ้านมีเป็นสิบสิบชุด เดี๋ยวนี้พิกัดเท่าไหร่ จดเลย จดแป๊บ อันนี้ x เท่ากับไปโหลด โอเคนะผม พักคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ สำหรับท่านคนใดที่ไม่เคยเห็นที่เกาะอยู่บนใบไม้ก็ขอให้ท่านรีบดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ยากเย็นสุดเหลือเกิน ไป เราเดินทางไปโอ้โหตอนนั้นเราตากูเลย แล้วก็เล่นกูเรื่องมึง โอเค ต่อไป นี่กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ผมสงสัยคือ เดี๋ยวนะ ผมสงสัยไอ้นี่ปล่อยมันไปก่อน เนี่ย ทำไมวีเจอร์มากองกันอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ย โอเคงั้นผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน สวัสดีครับเย้ จบไหม แล้วกด